ทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องของจีนกันสักหน่อยค่ะหลายคนตั้งคำถามนะคะว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนที่ยิงบาซูก้ามาหลายมาตรการทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นมาตรการเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยการเพิ่มสภาพคล่องด้วยการลด Reserve Requirement Ratio หรือแม้แต่การกระตุ้นตลาดเงินตลาดทุนแล้วก็ภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะช่วยเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ปีนี้เศรษฐกิจจีนยังเผชิญกับความท้าทายทุกด้านทีเดียวนะคะแม้ว่าจีนจะเพิ่งออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ไม่กี่วันที่ผ่านมาซึ่งถ้านับแล้วเนี่ยหลังโควิด -19 นี่เป็นมาตรการที่ถือว่าครบเซตที่สุดแบบไม่เคยมีมาก่อนเลยนะคะมาตรการที่ระบุไว้หลักๆจะมี3ด้านด้วยกัน1ก็คือด้านการเงิน2ก็คืออสังหาริมทรัพย์3ก็คือตลาดหุ้นนะคะด้านการเงินคืออะไรก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วก็ไปลดการตั้งสำรองของธนาคารพาณิชย์หรือว่าตัว Reserve Requirement Ratio ลงนะคะลดลงไปอีก 0.25 ถึง 0.5% นอกจากนี้นะคะในส่วนของตลาดทุนเนี่ยก็มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อความมั่นคงของตลาดหุ้นซึ่งมีการประกาศแล้วนะคะว่าจะปลดล็อกเงินลงทุนอย่างน้อย 8 แสนล้านหยวนสนับสนุนตลาดหุ้นจีนที่กำลังประสบปัญหาก็เลยทำให้หุ้นจีนไม่ว่าจะเป็น CSI 300 หรือว่าซั่งไห่คอมโพสิตดีดเป็นกระทิงเลยนะคะในช่วงที่ผ่านมานอกจากนี้ในส่วนของกระแสเชิงบวกก็ยังมีต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นการแจกเงินสดให้กับพลเมืองที่ด้อยโอกาสให้คำมั่นว่าจะให้เงินอุดหนุนกับบัณฑิตที่เพิ่งจบการศึกษาแล้วก็กำลังหางานทำนะคะแต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ CNN ก็วิเคราะห์นะคะบอกว่าตอนนี้หนุ่มสาวจีนกำลังเจอกับหลายความท้าทายค่ะโดยเฉพาะปัญหาการว่างงานพนักงานออฟฟิศก็ต้องเผชิญกับการลดเงินเดือนแล้วก็เลิกจ้างผู้ประกอบการก็ต้องดิ้นรนเพื่อหาทุนสำหรับธุรกิจแล้วก็ชำระหนี้ครอบครัวคนชั้นกลางเองก็เผชิญกับความมั่งคั่งที่ลดลงเพราะว่าราคาบ้านตกต่ำคนรวยเองนะคะก็พยายามหาโอกาสในตลาดต่างประเทศมากขึ้นเจ้าหน้าที่ระดับสูงเองก็ออกมายอมรับเหมือนกันนะคะว่าตอนนี้มีปัญหาใหม่เกิดขึ้นในเศรษฐกิจจีนแล้วก็ต้องเร่งดำเนินการอย่างเร่งด่วนด้วยแล้วก็ให้คำมั่นนะคะว่าจะกระตุ้นการใช้จ่ายด้านการคลังจะได้ช่วยอุ้มตลาดอสังหาริมทรัพย์ปรับปรุงการจ้างงานแล้วก็ทำให้บัณฑิตใหม่แล้วก็แรงงานต่างด้าวนั้นสามารถมีงานทำชาวจีนไม่น้อยเชื่อนะคะว่าตอนนี้ประเทศกำลังติดอยู่ในช่วงเวลาที่ค่อนข้างมืดมนทีเดียวค่ะแทบจะไม่มีความหวังแล้วก็อาจจะพลิกกลับมาได้ยากนะคะแตกต่างจากเมื่อ 5 ปีก่อนในปี 2019 ตอนนั้นนักเศรษฐศาสตร์คาดการณ์นะคะว่าจีนอาจจะแซงหน้าเศรษฐกิจสหรัฐเป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าปัจจุบันหลายคนบอกว่านอกเหนือจากไม่ได้พูดถึงแล้วว่าจะแซงอเมริกาเท่าไหร่เมื่อไหร่เนี่ยนะคะแต่กำลังพูดถึงด้วยซ้ำว่าตอนนี้จีนกำลังจะเข้าสู่ Lost Decade หรือว่าทศวรรษที่สาบสูญหรือไม่เช่นเดียวกับที่ญี่ปุ่นเคยเผชิญเนื่องจากว่ามีฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์แตกในช่วง 1990 นะคะ อย่างไรก็ตาม ถ้าไปดูวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะธนาคารกลางจีนเนี่ยเขาประกาศให้ธนาคารลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยนะคะสำหรับผู้กู้เดิมก่อนวันที่ 31 ตุลาคมนี้ ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอ เพราะว่าเศรษฐกิจชะลอตัวลง แล้วก็คาดว่าจะลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่อยู่อาศัยลงประมาณ 0.5% โดยเฉลี่ยด้วยส่วนเมืองกวางโจวเองนะคะก็ประกาศวันอาทิตย์เหมือนกันว่าจะยกเลิกข้อจำกัดในการซื้อบ้านทั้งหมด ส่วนเซี่ยงไฮ้กับเซินเจิ้นก็ผ่อนปรนข้อจำกัดสำหรับบ้านสำหรับคนที่ไม่ใช่ท้องถิ่นนะคะว่าซื้อบ้านได้ง่ายขึ้น และยังลดสัดส่วนเงินดาวน์สำหรับการซื้อบ้านครั้งแรกให้ต่ำกว่า 15% ด้วยนะคะ ข้อมูลด้านอสังหาริมทรัพย์เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาก็แสดงให้เห็นนะคะว่าราคาบ้านใหม่ตอนนี้ลดลงเร็วที่สุดในรอบกว่า 9 ปีทีเดียว ยอดขายอสังหาริมทรัพย์ในเดือนสิงหาคมก็ลดลงไป 18% นะคะ แล้วก็ถ้าไปดูการลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ที่อยู่อาศัยตามที่ธนาคารกลางกำหนด มีเป้าหมายสำคัญก็คืออยากจะลดภาระของผู้กู้ แล้วก็กระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์รวมถึงการบริโภคให้ฟื้นตัวขึ้นมาได้ ทีนี้ถ้าไปดูนะคะว่ามูลค่าคงค้างของเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัยเป็นเท่าไหร่ ล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 38,000 ล้านหยวนนะคะ หรือว่าราวๆสัก 170,000 ล้านบาท ณ สิ้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งตัวเลขนี้ลดลง 2.1% เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ก็สะท้อนว่าตอนนี้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ยังไม่ได้ฟื้น แล้วก็ต้องดูว่ามาตรการที่พยายามกระตุ้นทุกด้านแบบนี้จะผลักดันให้จีนกลับมาพังงาดได้อีกครั้งหรือไม่ค่ะ หลังจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนนะคะก็ผลักดันให้ตลาดหุ้นจีนวิ่งเป็นกระทิงดุในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลายคนก็จับตาอยู่นะคะว่าจะเรียกความเชื่อมั่นกลับมาได้มากน้อยแค่ไหนล่าสุดนะคะ ถ้าไปดูเนี่ยก็มีมุมมองที่น่าสนใจนะคะว่าจีนอาจจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอีกล็อตหนึ่งแล้วก็น่าจะช่วยทำให้ภาพรวมของแรงกระตุ้นนั้นมีต่อเนื่องด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นรายงานจากทางด้านของสำนักข่าวต่างประเทศนะคะบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผู้นำจีนก็สร้างความประหลาดใจแล้วหลังจากเฟดลดดอกเบี้ยมา 50 basis point สิ่งที่จีนทำทันทีคืออัดมาตรการขนาดใหญ่นะคะซึ่งเป็น 3 ส่วนหลักไม่ว่าจะเป็นตลาดเงินทั้งการลดดอกเบี้ยแล้วก็เพิ่มตัว Reserve Requirement Ratio เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะที่กระตุ้นการซื้ออสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะในท้องถิ่นต่างๆ และ 3 ก็คือมาตรการกระตุ้นในส่วนของตัวตลาดทุนด้วยโดยการเตรียมจัดตั้งกองทุนพยุงหุ้นนะคะสิ่งเหล่านี้ก็ทำให้ภาพเศรษฐกิจนั้นฟื้นคืนได้แล้วก็ตลาดหุ้นเองถือว่ามีนัยยะในการเติบโตอย่างโดดเด่นทีเดียว Deutsche Bank ระบุในรายงานนะคะบอกว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนในปีนี้ซึ่งก็รวมถึงแผนที่ประกาศไปเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยคาดการว่ามูลค่ารวมกันจะอยู่ที่ 7.5 ล้านล้านหยวนนะคะหรือคิดเป็นประมาณ 1 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถามว่ามากน้อยแค่ไหนตัวเลขนี้คิดเป็นประมาณสัก 6% ของ GDP ในปีนี้ทีเดียวนะคะซึ่งนี่อาจจะกลายเป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีมูลค่าสูงที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วก็ถ้ารัฐบาลสามารถดำเนินการตามมาตรการที่ประกาศได้ทั้งหมดก็น่าจะเป็นผลบวกกับเศรษฐกิจจีนค่ะนักเศรษฐศาสตร์ชั้นนำของจีนบอกด้วยนะคะว่าจีนมีโอกาสที่จะเพิ่มมาตรการสนับสนุนทางการเงินสำหรับเศรษฐกิจได้โดยออกตราสารหนี้พิเศษมูลค่า10ล้านล้านหยวนหรือประมาณ 1.4 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งนี่ก็จะสะท้อนถึงความคาดหวังที่เพิ่มขึ้นต่อทางด้านประเทศจีนในการขยายการใช้จ่ายของภาครัฐซึ่งถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านมาตรการการคลังคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์เองก็เรียกร้องนะคะให้ทางการเนี่ยออกพันธบัตรรัฐบาลพิเศษระยะยาวแล้วก็ตราสารหนี้พิเศษในประเทศเพื่อกระตุ้นการลงทุนแต่ว่ายังไม่ได้มีรายละเอียดอะไรซึ่งทำให้เกิดการคาดการณ์เกี่ยวกับความแข็งแกร่งของมาตรการทางการคลังด้วยเจียคางค่ะซึ่งเป็นอดีตหัวหน้าสถาบันวิจัยสังกัดกระทรวงการคลังมองว่าการออกตราสารหนี้จะมีมูลค่าหลายเท่าของพันธบัตรรัฐบาลพิเศษระยะยาว1ล้านล้านหยวนที่รัฐบาลวางแผนจะขายในปีนี้ก็คือคนละก้อนนะคะซึ่งถ้ามีการออกตราสารหนี้ระยะยาวเนี่ยก็จะเท่ากับเข้ามาสนับสนุนตัวส่วนมาตรการการคลังเพิ่มเติมด้วยและนั่นถ้าไปดูแล้วก็จะเพิ่มขึ้นตามสัดส่วนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่า4ล้านล้านหยวนที่เคยเกิดขึ้นในปี 2008 นะคะซึ่งช่วงนั้นเองก็ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างมีนัยสำคัญอย่างไรก็ตามถ้าเราย้อนดูนะคะสิ่งที่จีนประกาศการในช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยก็ส่งผลให้ตลาดหุ้นนั้นดีดแรงทีเดียวนะคะ CSI 300 ซึ่งถือเป็นดัชนีที่อ้างอิงตลาดหุ้นจีนเนี่ยพุ่งไปสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2008 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะก่อนที่ตลาดหุ้นจีนจะหยุดเนื่องจากว่าเป็นช่วงวันหยุดยาวของเขาหลังจากวันชาติวันที่ 1 ตุลาคมซึ่งปีนี้ก็ครบรอบ 75 ปีนะคะส่วนทางด้านของดัชนีฮั่งเส็งที่ฮ่องกงเนี่ยก็ขยับขึ้นติดต่อกัน 13 วันทำการแล้วนะคะก็มาจากความเชื่อมั่นของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่อัดเข้ามาเมื่อสัปดาห์ก่อนโดยชแบงก์ยังบอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความพยายามนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่เราเห็นมาตรการกระตุ้นขนาดใหญ่ที่สุดนะตั้งแต่เคยเกิดขึ้นในช่วงปี 2008 ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีการประเมินด้วยนะคะว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะโตได้มากกว่าที่เคยคาดกันไว้ที่ 4.8% เป็น 5.2% อย่างไรก็ตามหลายคนบอกว่าอาจจะไม่เพียงพอนะคะสำหรับมาตรการที่เคยออกมาแล้วน่าจะต้องมีมาตรการกระตุ้นอุปสงค์ภายในประเทศเพิ่มเติมหลังจากที่ความเชื่อมั่นของผู้บริโภคนั้นลดลงอย่างมีนัยสำคัญเนื่องจากโควิด -19 ที่มีการล็อกดาวน์นานถึง 3 ปีก่อนที่จะปลดล็อกแล้วก็เปิดเมืองในปี 2022 นั่นเองนะคะในระยะสั้นนะคะนโยบายการเงินแบบเดิมๆเนี่ยน่าจะถูกจับตามองนะคะเพราะว่ารัฐบาลยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมส่วนปลายเดือนตุลาคมนี้รัฐบาลอาจจะประกาศโควต้าสำหรับพันธบัตรรัฐบาลพิเศษหรือว่ารัฐบาลท้องถิ่นด้วยเพิ่มเติมเช่นกัน หลูติงนะคะซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์จีนจากโนมูระบอกว่ารัฐบาลอาจจะเผชิญกับข้อจำกัดทางการเงิน จึงออกนโยบายเพื่อที่จะสนับสนุนผ่านตัวตราสารหนี้เพราะว่าถ้าการออกพันธบัตรรัฐบาลดังกล่าวก็น่าจะมาระดมทุนเพื่อจะนำไปใช้ในมาตรการทางการคลังนั่นเองค่ะแต่ที่ต้องตามกันก็คือขนาดของมาตรการทางการคลังแล้วก็รายละเอียดนะคะหรือว่าตัวนโยบายที่จะเข้ามากระตุ้นเนี่ยแหละค่ะว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้ฟองสบู่ในตลาดหุ้นกำลังถูกตั้งคำถามนะคะว่ามันกำลังเกิดขึ้นหรือว่าก่อตัวขึ้นหรือเปล่าหลังจากรัฐบาลประกาศมาตรการออกมานะคะส่วนนักเศรษฐศาสตร์ของมอร์แกนสแตนเลย์ก็เตือนนะคะว่าสิ่งสำคัญที่รัฐบาลจีนควรทำก็คือต้องใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะเพราะว่าตอนนี้หนี้ต่อ GDP ของจีนเนี่ยไปแตะจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์แล้วที่ 286% ต่อ GDP ตามข้อมูลของ Bloomberg นะคะนั่นแปลว่าถ้าเรามองจากปัจจุบันดูเหมือนจีนอยากจะกระตุ้นผ่านนโยบายทางการคลังแต่ว่ากระสุนอาจจะไม่พอก็เลยต้องออกตราสารหนี้ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นการออกเพิ่มเติมนะคะจากก่อนหน้านี้ที่ตั้งเป้าในปีนี้เอาไว้แล้วดังนั้นก็ต้องดูว่าสัดส่วนเงินที่จะใช้คืออะไรหนี้ที่จะก่อจะเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนแล้วก็จะไปดันหนี้ต่อ GDP ให้เพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกหรือไม่ด้วยค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ